น่าจะซัด ทิ้งตัวเคาน์เตอร์ไปเลย ใช่ อันนี้แหละ ต้อง กันได้ไม่จำเป็น อ้าว ผมเจอกาลิโอบนว้าย ผมก็นึกว่าจะเจอ นาซัตซะอีก นาซัตป่าหรอกเหรอ โอเค <laughs> โอเคครับ โอเค ชิบหายผมละ ผมมาชิบหายตัวเองละ <laughs> โอเค this is not good at all ถ้าผมยื้อไปท้ายเกมได้ ช่วยเพื่อนตอน Object ผมก็จะมี stack พอเล่นอยู่บ้างนะ คิดว่า <sniffs> ว่ารัดเล่นสายอะไรผมไม่รู้ด้วยนะ แต่ถ้าเล่นสายกายนี่ก็สบาย เท่ากับว่าเกมนี้จะมีกาย3ตัวแล้วผมออกกันกายได้
Minions have spawned.
ส่วนเพราะว่าผมบังคับออกของอะไรพวกนี้ไง ออก Hextech Rocket Belt กับ Riftmaker 2อัน ไม่ไปออกของแทงอย่างเช่น Heartsteel หรือ อะไรวะ ไม่ออกนี่ว่า Unending Despair อะไรอย่างงี้ รีบขึ้นเวล2แล้วค่อยคอมโบ สู้ไม่ได้ ผมจะได้เทรด อ้าว ได้เทรดเฉย
First blood.
บอกฟรีสนะ เมื่อกี้ เมื่อมีคนบอกว่าขอให้ฟรีส เรียบร้อยครับ ซับแตก ได้เทรดก็คือโอเค โลมา ฟาร์ม เทรดเจ็บ เขาแฟด เข้ามาไม่เป็นไร ปล่อยไป <laughs> บนได้ไม่เป็นไร นาซัดได้ที่ผมยาว บนได้ไม่เป็นไร ปล่อยไป
Been slain.
อันนี้หนักจริง บอกเลย
An ally has been slain.
หนักจริงๆนะนี่
An enemy has been slain.
คือได้แหละ แต่แบบมันหนักมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ADC ต้องยืนพึ่งตัวเอง โอ้ หนักแล้ว ซับแม่ง รีพอร์ตกันเลย โดนอย่างนี้ <laughs> ใช้ประโยชน์ สู้ไม่ได้แน่อย่างเงี้ย เขามาแล้ว รีบจังเลยพี่ เข้ามากับอันนั้นอ๋อเลยโอเคกันเวทเนาะดีแล้ว ได้รู้ ว่าเขาจะเล่นแทงหรือเล่นอะไร จะออกของถูกอะไร ผมไม่ใช่อะไรผมมี passive ที่ได้เลือดคืนอยู่แล้ว ได้ไหม ตัด เอ้ยโอเค
Double kill.
คือมึงก็ให้กูหน่อยก็ได้เพื่อนมาแล้ว อยากได้แต็กมากเลยตอนนี้ <laughs> ผมอยากได้โคตรๆเลย ไป นั่งสองแรงไป ห้ามสวยครับไป
An ally has been slain.
แตกไม่เป็นไรผมได้แตกผมอยู่ เออถอยเลย มากัน5คน
Enemy
ว้า
triple kill.
โดนไป triple kill ทิตนาหรือเกิดเกิดอะไร แกออกตีลงมาสวย ป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่าง สวยมาก <laughs> รอดูฟรี รู้ตำแหน่งป่าครับเพราะว่าซับเขาไปวอร์ดไว้ใจเย็น เพื่อน อะไรขนมอยู่แล้วไงไอ้เหี้ย ร้อยไอ้สัตว์ ได้อยู่ได้อยู่มั้ง เรียบร้อยครับตาย แล้วป่าเขาแปลกๆเมื่อกี้เห็นยืน AFK อ๋อสตันอยู่โอเค ถอยเลย อ๋อโดนไปรอด รอยแตกแต่ไม่เป็นไรฮะได้3แตกผมได้ เดินบ้านสบายแล้ว ถ้าหลังจากนี้เขาโดน CC เขาก็แตกนั่นเอง ก็ CC ใช้ได้กับตัวผมอะ ไม่กดไม่ได้เลย <laughs> ต้องกด ไม่งั้นนั่น ไม่นั่น แต่ได้กดได้กลับผมคุ้มละ ยาก ออกนี้อาจจะไม่ได้ เอาได้ฮะ เดี๋ยวบืดเดี๋ยวบืดผมฟาร์มยาวละ นี่ก็รีบจังเลยรีบเฉยผมแค่จะฟาร์ม ไอ้ชิบหาย แค่จะฟาร์มใจเย็นเพื่อนกูไม่ได้จะกะอันนั้นอยู่แล้ว
An enemy has been slain.
ด้วย
Enemy rampage.
เขารีบไปดิเขารีบกดผมใหญ่เลยดิ <laughs> ล่างเกิดบนเกิดโอ้ยกดผมไม่หยุดเลยอีป่านี้อะไร ยากหน่อยสำหรับต้นเกมแต่ไม่เป็นไร ได้2 stack แล้วเดี๋ยวผมกัด creep ละ ผมโอเคอยู่ กัด creep ออกละตอนนี้ครับได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยได้ครับเรียบร้อยได้หมด ได้หัวด้วยแล้วก็ได้ต่อเนื่องเรียบร้อยสวยมาก ถึงแม้ผมจะ1-4ก็ตามแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ tempo เริ่มมาฝั่งเราแล้ว เลนล่าง และป่าด้วยใช่ <laughs> ส่วน ulti อันนี้เขากด เขามาแก๊งผมเขาออกอินไปเลยนั่นสบายเลย ก่อนเลย
An enemy has been slain.
เรียบร้อยครับเพราะเขาไม่มีอะไรจะสู้แล้วไงเขากดผม all in ไปแล้วยังไงผมก็ ไม่มีทางชนะถือคุ้ม อุ๊ยตกใจแหมก็จะจำสแกร์กูจังเลย รีบจังเลยดิรีบมากด้วยดิมันรีบเล่นไปไหนอะผมแค่ฟาร์ม ตัดคลิปไปได้รอบนึง ผมต้องเดินไปช่วยมากๆเลยตอนนี้ ไม่ช่วยไม่ได้เลย เพราะผมต้องเอาสแต็ก ป่าเขาตายเท่ากับเรานั่นครับ เห็นไหม
An enemy has been slain.
ไป แล้วก็โดดปล่อยเขาผมได้สแต็กนั่นแหละ เขาไปอะไร ได้คิว
You have slain an enemy.
ได้คุ้มอยู่คุ้มมากก็อุ้ย เอ๊ะ ได้หมดเราได้หมด
Double kill.
ได้หมดเลย4คิวเจ๋งไปเลย เรียบร้อยครับ <laughs> หิวอยากคอนเทนต์เรียบร้อย2-6ได้คลิปแรกแล้วมา ต่อไปคลิป2นี่ก็คือนี่มาแล้ว
Rampage.
ขัด ไปกดคลิปต่อด้วย <laughs> กัดตายเลย <laughs> กัดตายเลยอ่ะ6 stack อ่ะ
Ally has been slain.
อุ้ยได้2คิวเฮ้ยเดี๋ยวกลับเฉยกลับมาแล้วดิ
Double kill.
เขากัด double kill อ่ะ ตายแล้วตายก็ตาย <laughs> อะจุ่งมาขออนุญาตเคาะป้อมนะครับ
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
เฮ้ยไม่พอมานะ
Shut down.
ได้ปล่อยว่าทุบไปมากันเยอะผมได้คอ2ทีคุ้มอยู่ด้วยลิฟต์แล้วปอมเทียร์1เขาหายหมดเลยฮะดูคุ้มอยู่ ผมได้2เอาวะ ต่อด้วยหัวใจเลยรออะไรอะ <laughs> เอ้าโอ้หิว เรียนรีบมาด้วยเลยฮะ ง่ำเลยรออะไร
You have slain an enemy.
ได้2คิว <laughs> นี่ฉันเป็นแท้งนะเนี่ยอ่ะ ได้มา7 stack แล้วป่ะ
Double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain.
ไม่ได้เดี๋ยวอะไร แย่หน่อยแต่เราได้ป้อมนะไม่เป็นไร กลับละ <chuckles> เพราะผมไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ผมมี8 7 stack อะไรไป <chuckles> 7 7เท่าไหร่วะ โอ้100แล้วเหรอ ทำไมเป็นนั่นอ่ะ ครับ ออกอะไรดีกันสโลว์ ออกกันกายดีกว่า เพราะว่า เจอพวกนี้บ่อยฮะติตาน่าพวกไอ้นี่แล้วเดี๋ยวผมต้องการคีว่ะ ต้องการคีว่ะเขาเล่นเวทมาโอเค เดี๋ยวต้องรอดูแป๊บนึง <chuckles> ออกมากันออโต้ดีละแล้วเดี๋ยวออกกันคีสักอันก็น่าจะพอละ แต่หน้าเขาแรงถ้าโดนตีก็แตกเอง
An ally has been slain.
โอ้ลึกไปเพื่อนตีเรียบร้อยครับแตกเลย อะไรตายกันได้ หน้าผมเหลือแน่นอนเพราะแพสซีฟขึ้นเรื่อยๆ ไม่กลัวเรื่องเขาเรียกอะไรนะคิวที่ซัสเทนไม่ได้ละ
Shut down.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อยู่กลางกับอยู่ล่างไปสองคน แตกแน่ถ้าผมอยู่ รอป้อมแตกมาแต่เพื่อนยังไม่แตกเพิ่มดีละ
Turret has been destroyed.
อยู่โบแตก จะเอาอะไรกันมาเนี่ย ภาษามังกรเราไม่ได้จำเป็นต้องไปเลยนะ เดี๋ยวก่อน ต้องไปช่วยแป๊บนึง ผมอยากได้ stacks ผมยังไม่ได้กัดคีปเลยเนี่ยแม่ <chuckles> มีอีก4 stack เดี๋ยวโอ้ ยังไม่ได้กัดครีปเลยอะไร เพื่อนเขาสมัยกันเก่งเหลือเกินนะทีนี้ <chuckles> ผมอยากกัดคีปอะตอนเนี้ยผมไม่รู้จะไปทำไม ฝากกลับ กัดคีปก่อนเพราะผมต้องการสแต็กมากๆอะตอนนี้
Your turret has been destroyed.
คือเขาหนีได้ไม่ใช่อะไรผมไม่รู้สึกว่ามันคุ้มเลยอะ ยกแรงด้วย ยกแรงส่วนเรื่องของคาร์บอมเรียบร้อยกดตหน้า
An enemy has been slain.
8-4 เข้าไปละ
An ally has been slain.
เหลือเท่าไหร่วะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้กัดแรงมาก โดดกลับเนาะไม่เป็นไร ห้ามเลยครับเพราะเขาเลือดโลจัด ได้ what ได้สองไอ้ เลิกซับเขาโหดมาก
An enemy has been slain.
เรียบ3
Kill.
หยิบตัวมาแค่เคาน์เตอร์แม่งเล่นป่าไม่ได้เจอกันนะแต่แบบโอ้ชนะเลยอ่ะ
Destroyed a turret.
9-5 ช็อกแกต ไอ้เหี้ยนั่นแท่งก็ตายโอเค เหลือเลยตอนนี้ ได้กำลังไป damage ไม่มี <laughs> damage ไม่มี
Your team has destroyed a turret.
Too much damage for champion แต่อะไม่เป็นไรตอนนี้ เหลือเยอะเกินอะดิไป เทพ มาแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อนไปไหนดีไม่รู้รู้แต่แจ็คโชว์ก่อนนึกอะไรไม่ออก <laughs> แจ็คโชว์ไปก่อน <laughs> ยืนแข็งๆเลยตอนนี้ ผมเหลือละ เลือดเกือบ 5,000 นะขึ้นอีกเวลนึงก็ใกล้อยู่อะ คือว่าผมอยากจะเล่นเกมอื่นด้วยช่วงนี้อยากเล่นนะ Eternal Return แต่มันน่าจะหมดเขตในช่วงอีเวนต์ collabo ที่มี skin แหละแต่ผมมีตังค์แล้วนะ ไป รถทีแลบรีบ แอบ ครับไปบน ได้ ครับแปะ ลอยเนี่ย <laughs> เขายังนั่นอยู่นะเราก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เลยแล้วกันใช่ไหม <laughs> ตัวเองกลับ1,700เพื่อนกูรีบสมัยอะดิ <laughs> กูจะแบบว่านั่นซะหน่อยไปเพื่อนกู <laughs> รีบกันเหลือเกิน <laughs> เหลือให้กูหน่อยก็ไม่ได้หรอกแม่อะ แล้วกลางเราโดนแล้วปะเอาไม่ฮะกลางเล่นเวทล้วน
Enemy has been slain.
มาโดนมาเพื่อนผม
Ally has been slain.
แง้มไม่ได้เล่น
Dominating. Double kill.
ตีไม่เข้าเลย
Ace. An enemy has been slain.
<laughs> อยู่ดีๆก็ชนะเพราะหยิบตัวมาเคาน์เตอร์เขาผมก็ไม่ได้เล่นเลย41เจอยกให้จบเกมเลย
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Victory!
โอเคครับผมขึ้นโกลแล้วใช่หรือเปล่ามาดู ป่าดีมาก กูเดียดีมากเขาเกิดต้นเกมแล้วสบายเลยชีวิต <laughs> โอเค เอาครับผมแม่ มันค่อยดีใจไงไม่ใช่อะไร <laughs> ผมเคยขึ้นโกมาก่อนแล้วไงไอ้นี่หลัก โอเคอย่างน้อยก็ขึ้นแล้วไม่ต้องเสียเวลาเพิ่ม <laughs> อู้ได้เอสด้วยโอเคครับแหม จริงๆเลย ว้าว feel good ครับ feel good จ้า มาแล้วเว้ย มาโก4 6แต้ม พักผ่อนได้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ <laughs> เกมไม่มีอะไรมากหรอกมันก็ไม่ได้เตรียมอะเนาะวันนี้ไม่ได้เตรียม อะไรไปเลย <laughs> สคริปต์บทพากย์บทพูด สิ่งที่จะพูดหรืออะไรก็ตามไม่มีเลย <laughs> นึกออกก็อัดเลยก็เลยเนี่ยฮะไม่เป็นไร ก็จะประมาณนี้นะขออภัย ยินดีกับตัวเองด้วยนะครับผม <laughs> ต้องยินดีกับตัวเองยังไงก่อน <laughs> โอเคงั้นไปก่อนนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ